อ่า นี้จะมาสอนเขียนโปรแกรมรับค่าทางคีย์บอร์ด โดยไม่ใช้สวิตช์เอ่อโดยไม่ใช้ scanf นะ แล้วก็สามารถอ่าสามารถวนลูปในการรับค่าไปเรื่อยๆ และแสดงออกทางหน้าจอได้ อย่างที่เคยให้การบ้านไว้จำได้ไหม ทีนี้คำสั่งที่จะใช้ก็จะมี kbhit kbhit อ่าอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็มีการใช้ while แล้วก็ switch case เรามาดูกัน เริ่มต้นเราก็ต้องใช้ประกาศการเรียกใช้ library ก่อนใช่ไหม stdio.h ประกาศไว้หนึ่งตัวก่อน เราจะต้องมีการอะไรแสดงผลทางหน้าจอใช่ไหม ก็ต้องมีต้องอ่า stdio.h เพราะว่าเป็น library ที่เกี่ยวกับการเรียกใช้ input และ output ก็คือการรับค่าเข้าและการแสดงออกแสดงผลออก ในที่นี้มีอะไร มี print คำสั่ง printf ใช่ไหม ก็ต้องเรียก library ตัวนี้มาใช้ อีกตัวหนึ่ง library ที่เก็บรวบรวมคำสั่งเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆ ก็คืออันนี้ con io.h นี่อันนี้ เสร็จแล้วนะก็มาเข้าฟังก์ชัน main void main พิมพ์วงเล็บให้ครบเลย จะได้ไม่ลืมทีหลัง เราต้องการอะไร วนลูป วนลูปตลอดเวลา ก็คือกดไปจะรับค่าใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเอาเงื่อนไข while เอาไว้เอาไว้ตัวแรก ถูกไหมครับ เพราะว่าเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมเงื่อนไขอื่นๆ ที่เป็นข้อเงื่อนไขย่อยๆ ภายใน เช่น การรับค่าเข้า การสแกนคีย์บอร์ด หรืออะไรพวกนี้ หรือการการปริ้นออกหน้าจออะไรพวกนี้ครับ while true true จะใส่ true ก็ได้ หรือจะใส่หนึ่งก็ได้ให้ใส่ true ก็ได้ while true หมายความว่ามีการเช็คเงื่อนไขว่าเป็นจริงเสมอ ก็คือเงื่อนไข while เนี่ยเป็นจริง true ก็ถูก คือเป็นจริงเสมอ ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ วนลูปไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใส่ false ปุ๊บ หมายความว่าเงื่อนไขนั้นผิด มันก็จะไม่ทำงานวนลูป ดังนั้นถ้าต้องการวนลูปตลอดต้องใช้ true หรือใส่เลขหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ คือเงื่อนไขจะเป็นจริงเสมอนะ <coughs> ต่อมา เราต้องทำการอะไร เงื่อนไขคือต้องทำการดักจับการกดคีย์บอร์ดใช่ไหมถ้าถ้าเกิดมีการ กดคีย์บอร์ดอ่าถ้าก็ใช้ if ถูกปะถ้า อันนี้ข้างนอกวนลูปข้างในก็คือถ้ามีการดักจับการกดคีย์บอร์ด เราจะใช้คำสั่งนี้ ชื่อว่า kbhit ครับ ต้องใส่ underscore ข้างหน้าด้วยนะ เป็นคำสั่งในการดักจับการกดคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์ เราไม่เราจะไม่ใช้ scanf นะ ไม่ต้องไปสแกนมัน ใช้ตัวนี้ได้เลย เสร็จแล้วภายในเงื่อนไข if เราต้องการตรวจจับการกดคีย์บอร์ดเป็นอะไร อักขระใช่ไหม เป็นตัว A W S D อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะครับ เราก็จะต้องอันนี้ขอเลือกใช้ switch case แล้วกันนะ switch สะกดให้แล้ว double click มันก็จะขึ้นแพลตฟอร์มหรือ syntax ขึ้นมาเลย เราเราไม่ใช้ default ลบทิ้งไป ไม่ไม่ต้องใช้ default เราต้องการเมื่อกี้ดักจับการกดคีย์บอร์ดใช่ไหมครับ kbhit ถ้ามีการกดคีย์บอร์ด ให้ตรวจเช็คว่าเป็นอักขระหรือไม่ ก็คือใช้ case โทษ case เล็บเงื่อนไขถ้ามีการกดคีย์บอร์ด และเป็นตัวอักขระ ให้เข้าเงื่อนไขก็คือเคสแรก เช็คว่าเป็นอะไรครับ เคสแรก ตัว A สมมติให้เป็นตัว A ถ้าเป็นตัว A ให้สั่งปริ้นชื่อนี้ full แล้วก็เบรก เคสสองอ่ะโทษครับ เคส เคสต่อมาคือ เช็คว่าเป็นตัวอะไรดี ตัว S แล้วกัน ให้ปริ้นชื่อนี้ แล้วก็อะไรครับ break B R E A K break ครับ สังเกตดู while เริ่มต้นการใช้ while while จะคุมอยู่ตรงวงเล็บนี้เห็นไหม while จะคุมคำสั่งหรือเงื่อนไขย่อยภายในทั้งหมดเลย ก็คือทั้งหมดเนี้ยจะทำงานวนลูปภายใต้เงื่อนไขของ while ซึ่งคุมอยู่ข้างนอกนี้เห็นไหมนี่วงเล็บมันจะคุมคุมงานทั้งหมดที่อยู่ในนี้ วนลูปเพื่ออะไร วนลูปเพื่อเช็คการกดคีย์บอร์ดด้วยคำสั่งนี้นะ ต่อไปนี้จะใช้คำสั่งนี้แทนนะ kbhit เมื่อมีถ้ามีการกดคีย์บอร์ด ให้เช็คว่าเป็นอักขระหรือเปล่า ถ้าเป็นอักขระใช่ไหม เป็นเคสเคสแรกก็คือเป็นอักขระตัวตัวอักษร A เป็นตัวอักษร A ถ้าใช่พิมพ์คำนี้ แล้วหยุด ถ้าเป็น S พิมพ์ชื่อนี้ แล้วก็หยุด แล้วก็วนลูปรับค่าไปเรื่อยๆ แล้วก็ลอง compile ดูนะ <coughs> ปั๊บ กด A อ่ะ ขึ้นชื่อภูกด S stamp อ่ะทำไมบรรทัดเดียวกัน เพราะว่าเราไม่ได้พิมพ์ backslash n ข้างหลังนี่เองปั๊บทำไม A S E S เนี่ยวนลูปไปเรื่อยๆ เห็นไหม ทีนี้ทำไมถึงไม่ขึ้นตัว A ล่ะ เรากด A ปกติเรากดใช้สแกน สแกน F ต้องกด A enter อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถึงจะขึ้น แต่นี้มันขึ้นอันนี้เลย มันอยู่ที่ตรงนี้ ข้อแตกต่างของคำการใช้เงื่อนไขการเช็คตัวอักขระ ถ้า get หมายความว่ารับอักขระเข้าไป แล้วเช็ค แต่มันจะไม่ต้อง มันจะไม่โชว์ที่หน้าจอแสดงผล แล้วถ้าเป็นตัวอื่นนะ มีอีกอีกอันหนึ่งคืออะไร get getchar อ่ะ getchar ดูความแตกต่างนะ ถ้าเป็น getchar พิมพ์ A อ่ะ มันจะโชว์ตัว A ด้วยเห็นไหม กด S โชว์ตัว S ด้วย แต่กดตัวอื่นก็จะไม่ปริ้นเพราะว่าเรา มันไม่ตรงกับเงื่อนไขใช่ไหม มันจะขึ้นกดเช็คแค่ A กับ S A S เห็นไหมครับ มันจะขึ้นด้วยว่ากดอะไรไป แล้วมันก็จะขึ้นขึ้นข้อความที่เราสั่งให้มันให้มันปริ้นออกทางหน้าจอด้วย ความแตกต่างของ get กับ getchar นะ แล้วถ้าเป็นอีกตัวหนึ่ง get อะไรครับ get char อ่า get char ปุ๊บสังเกตไหม get char ไม่ต้องมี underscore ข้างหน้านะ เป็น get char กดตัว A enter ถึงจะขึ้นอ่านี่ไงที่เราใช้ get char ตอนนั้นที่เราสแกนปั๊บต้องกดทางนี้แล้วถึงกด enter มันถึงจะแสดงผล กด S enter ถึงจะขึ้น เห็นไหมกด S enter ถึงจะขึ้น นี่คือความแตกต่างของ get getchar แล้วก็ get char สามตัวนี้นะ โอเค ลองหัดเล่นดู แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อเรื่อง <coughs> เรื่องอะไรดี เรื่องการแสดง เรื่องการใช้งาน ใช้งานพื้นที่ของหน้าจอ output ก็คือหน้าจอเนี่ยมืดๆเนี่ย หน้าจอเนี้ยนะ ลองหัดเล่นอันนี้ใช้เงื่อนไขกับคำสั่งให้เป็นก่อน เดี๋ยวมีการบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก โอเคครับ